สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะครูไว้ค่ะ
ครูกุ้งค่ะ
จากทีมงานบ้านร่วมพัฒนาเด็กนะคะ มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็จะไปลงชุมชนนะคะ โซนสุขสวัสดิ์ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ ก็จะมีบ้านคุณนิดยิ้มนะคะ สุขสวัสดิ์ซอยหกนะคะ แล้วก็บ้านครูก้อย สุขสวัสดิ์ซอยสิบสาม แล้วก็บ้านป้าสุ สุขสวัสดิ์ซอยสามสิบค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะไปลงชุมชนเยี่ยมบ้านทั้งหมด สาม หลังนะคะ ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็จะไปทำกิจกรรมกับเด็กๆด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ พร้อมทั้งมอบของสนับสนุนด้วยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
สำหรับวันนี้เราเริ่มออกเดินทางจากมูลนิธิกันตั้งแต่เช้า เราจะไปพบผู้รับเลี้ยงเด็กที่เข้าร่วมโครงการบ้านร่วมพัฒนาเด็ก และนำสื่อส่งเสริมพัฒนาการไปให้เด็กๆ และแล้วเราก็มาถึงที่แรกกันแล้วนะคะ คือสถานรับเลี้ยงเด็กบัณฑิตน้อยครูนิดยิ้มค่ะ ครูนิดยิ้มยังคงน่ารักและใจดีเสมอ วันนี้ครูวายได้ทำกิจกรรมเล่านิทานให้เด็กๆฟัง ดูแล้วเด็กๆชอบมากเลยค่ะ และต่อกันด้วยกิจกรรมสื่อสร้างสรรค์จากครูกุ้ง กิจกรรมสื่อสร้างสรรค์ชิ้นนี้ นอกจากจะเป็นสื่อที่สวยงามแล้ว ยังเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆด้วย ดูแล้วเด็กๆทั้งชอบ และให้ความสนใจในสื่อชิ้นนี้มากเลยค่ะ ครูนิดยิ้มทั้งดีใจ และขอขอบคุณมูลนิธิที่มีโครงการดีๆแบบนี้ และอยากให้มีต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ และหลังจากกิจกรรมการเล่านิทานและสื่อสร้างสรรค์แล้ว ครูกุ้งและครูวายได้พูดคุยกับครูนิดยิ้ม จึงทราบว่าครูนิดยิ้มอยากให้ทางทีมงานเรามีสื่อและมีกิจกรรมร่วมกับน้องๆอีก เราก็ทำกิจกรรมจบไปอีกหนึ่งที่แล้วนะคะ คงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ คุณนิดยิ้ม แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปบ้านหลังที่สองนะคะ ก็คือบ้าน
บ้านสถานรับเลี้ยงเด็กบ้านกัญญานะคะ หรือครูก้อยค่ะ ก็จะอยู่จอนทองซอยสามนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ
ค่ะตามมาค่ะ
แล้วเราก็มาถึงที่ที่สองกันแล้วนะคะ คือสถานรับเลี้ยงเด็กกัญญาครูก้อยค่ะ ทางทีมงานเราได้พูดคุยและนำของสนับสนุนที่จำเป็นต่อการเลี้ยงเด็กไปมอบให้ด้วยค่ะ แต่น่าเสียดายที่วันนี้เด็กนอนหลับกันไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะคะ ครูก้อยได้มานั่งพูดคุยกับครูกุ้งและครูวาย และขอขอบคุณมูลนิธิและทีมงานบ้านร่วมพัฒนาเด็กที่ได้ให้การช่วยเหลือและสนับสนุนคุณครูก้อยตลอดมา เด็กๆตื่นกันพอดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ถึงเวลาที่เราจะต้องจากกันแล้ว ด้วยความที่แม่ของครูก้อยมีความผูกพันกับทีมงานของเราเป็นอย่างมาก ก่อนกลับขอกอดเพื่อส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ สวัสดีค่ะ ที่ที่สามนะคะ คือสถานรับเลี้ยงเด็กบ้านครูสุค่ะ วันนี้ทางครูกุ้งและครูวายได้มาทำสื่อต่างๆ เพื่อมาตกแต่งบ้าน และเพิ่มความรู้ให้เด็กๆค่ะ ครูสุยังบอกด้วยว่ากำลังอยากจะตกแต่งบ้านเพิ่มอยู่พอดี จึงขอขอบพระคุณเป็นอย่างมาก ทั้งครูสุ ครูกุ้งและครูวายได้ช่วยกันทำสื่อเพื่อตกแต่งภายในบ้านให้สวยงามค่ะ และได้มีการพูดคุยกับครูสุ ครูสุบอกว่าชอบสื่อต่างๆที่ทางมูลนิธินำมาให้มากค่ะ และขอขอบคุณทีมงานทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งวันของเราสำหรับโครงการบ้านร่วมพัฒนาเด็ก ที่วันนี้เราไปที่สถานรับเลี้ยงเด็กบัณฑิตน้อยครูนิดยิ้ม สถานรับเลี้ยงเด็กกัญญาครูก้อย และสถานรับเลี้ยงเด็กบ้านครูสุ เราได้นำสื่อไปให้และร่วมตกแต่งภายในบ้านให้สวยงาม รวมถึงทำกิจกรรมต่างๆ และมอบของสนับสนุน ครั้งต่อไปทางทีมงานบ้านร่วมพัฒนาเด็กครูกุ้งและครูวายจะไปที่ไหนนั้น และไปทำอะไรบ้าง รอติดตามได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ